ชายชราตรงหน้าคนนี้คือผู้สืบทอดสายตรงของเขาเหล่าซานวิชาเต๋าตลอดชีวิตของเขานั้นยอดเยี่ยมมากแต่เขากลับที่งานเปิดตัวอาคารขายต่อหน้าสายตาของทุกคนโบกพัดเรียกวิญญาณของศาสตร์ชั่วร้ายทั้งห้องโถงเต็มไปด้วยพลังเย็นเยือกในทันทีอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับศาสตร์ชั่วร้ายเช่นนี้เจ้าปีศาจชราผู้เป็นสาเหตุนี้เพียงแค่ยิ้มเยาะกลเม็ดเล็กน้อยแบบนี้กล้ามาแสดงต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญหรือดอกไม้ร่วงหล่นเจ้าก็ยกเท้าลงพื้นเสียงคำรามของมังกรจากวงกลมชีวิตดังก้องขึ้นทันใดนั้นพลังมังกรสีทองพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพลังเย็นยะเยือกนั้นแตกสลายไปในพริบตาเพียงพริบตาแสงแดดส่องสว่างอีกครั้งทุกคนในที่นั้นรู้สึกถึงความอบอุ่นอีกครั้งเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ชายชราสีหน้าซีดเผือดชายหนุ่มคนนี้แค่กระทืบเท้าก็สามารถดึงพลังจากพื้นดินได้วิธีการแบบนี้เกรงว่ามีเพียงผู้เป็นอมตะในตำนานเท่านั้นที่จะทำได้กระมังรีบหนีไปซะชายชราแทบไม่ลังเลเลยร้องตะโกนด้วยความตกใจแล้วหันหลังวิ่งหนีทำตัวเก่งแล้วจะหนีไปงั้นเหรอเจ้าส่งเสียงเยาะเย้ยยกฝ่ามือตีไปที่หลังของชายชราที่กำลังวิ่งหนีหลังจากหลบได้ร่างของชายชราดูเหมือนถูกหินยักย้ายกระแทกทันใดนั้นเขากระอักเลือดออกมาเต็มปากล้มลงกลิ้งไปกับพื้นอย่างน่าอนาถหลายตลบแต่ในขณะนี้เขากลับไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับมามองเขาลากร่างที่บาดเจ็บสาหัสนี้ออกจากอาคารขายอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นเช่นนี้ทุกคนสูดหายใจเข้าลึกนี่มันวิธีการอะไรกันสามารถทำร้ายคนจากระยะไกลได้ด้วยหรือเมื่อเห็นสภาพน่าสังเวชของอาจารย์ตนชายหนุ่มสีหน้าก็ซีดเผือดเขาหันกลับมามองพอดีกับที่สายตาเย็นชาของเจ้ามองมาคำสั่งสังหารจากสวรรค์ชายหนุ่มพูดพึมพำในปากเท้าของเขาเหยียบพื้นไม่หยุดเหมือนกำลังร่ายเวทมนต์อะไรบางอย่างเจ้าชีวิตนี้ช่างฉูดฉาดจริงๆเหตุผลที่เจ้าไม่ไล่ตามชายชราเพราะฝ่ามือเมื่อครู่ตีถูกจุดพลังปราณของเขาต่อให้เขารอดชีวิตไปได้วันหน้าความสามารถของเขาก็สูญสิ้นกลายเป็นคนพิการแน่นอนเจ้ากำลังจะลงมือปลุกชายหนุ่มคนนั้นทันไอซีอไน ไม่ไกลนักสวีชูหยานรู้สึกหนาวสถานไปทั้งตัวในทันใดเสียงหัวเราะแปลกๆดังขึ้นจากด้านหลังเขาทำให้ขนลุกไปทั้งตัวในทันทีพลังเย็นยะเยือกนี้เข้าสู่ร่างสำหรับคนธรรมดาแล้วต้องตายคาที่แน่นอนในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้เขาทำได้เพียงใช้ทักษะลอยตัวในอากาศหายไปจากจุดนั้นในพริบตาหลังจากนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าสวีชูหยานเจ้ายกมือขึ้นตีทันทีขจัดพลังเย็นยะเยือกนั้นออกไปหลังจากจัดการเสร็จสีหน้าของเจ้าเริ่มซีดเท้าสั่นคลอนเกือบจะล้มลงไปพี่ชายใดหลูกซางทางตะโกนและจับคุณไว้ด้วยมือทั้งสองข้างสวีชูหยานในตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกตัวเห็นว่าเจ้ามีอาการไม่ดีรีบวิ่งเข้ามาใกล้เย่ฟานเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมเจ้าตั้งสติได้แล้วโบกมือฉันไม่เป็นอะไรแค่ต้องการพักผ่อนไม่ต้องห่วงหลังจากพูดจบเจ้าอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจทักษะลอยตัวในอากาศที่เป็นพื้นฐานแบบนี้ตอนนี้กลับใช้ไม่ได้แล้วพลังวิญญาณแค่นี้ก็เกือบทำให้ฉันสลบถ้ากลับไปที่เขตเล็กใต้ฟ้ายังจะไปยุ่งอะไรได้จากนั้นสายตาของเจ้ามองไปที่หลี่ว่านเซินเรื่องที่เหลือฝากเจ้าแล้วพูดจบก็เดินขึ้นไปชั้นบนเจียงถังและสวีชูหยานรีบตามหลังเจ้าไปหลี่ว่านเซินมองตามเจ้าไปจนถึงชั้นบนจนกว่าตัวเจ้าจะหายไปที่บันได เขาหันกลับมาพูดกับทุกคนที่อยู่ด้านหลังว่าทุกท่าน เมื่อครู่ทุกคนก็เห็นแล้ว ความชั่วร้ายไม่อาจเอาชนะความถูกต้อง ที่นี่คือสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยดีจริงๆ เยต้าคือตัวอย่างของการอยู่อาศัยที่นี่นาน ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี ยังช่วยยืดอายุไขได้ด้วย ทันใดนั้นฝูงชนในที่นั้นตื่นเต้นขึ้นมา สวีจิงชานเผยสีหน้าตื่นเต้นเช่นกัน ดูเหมือนงาน presale ของสวนพีชจะประสบความสำเร็จ ในห้องหรูชั้นบนสุดของอาคารขาย เจ้ากำลังกินอย่างตะกละตะกลาม เจียงถังมองเจ้ากินอย่างหิวโหย ดวงตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มพี่ดาลีกินช้าๆนะ ไม่มีใครมาแย่งเจ้าไปหรอก แม้ว่าสวีชูหยานจะไม่พูดอะไร แต่ก็คอยดูแลอยู่ข้างๆอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาพูดเบาๆว่าวันนี้ขอบคุณเจ้ามาก เจ้ามองสวีชูหยานแวบหนึ่ง แล้วพูดว่าเธอเป็นลูกสาวของโจอี้อยู่แล้ว ฉันจะปล่อยให้เธอตายต่อหน้าฉันได้ยังไง เมื่อได้ยินเช่นนี้สวีชูหยานทำปากยื่น ดูเหมือนรู้สึกเสียใจ เจียงถังที่อยู่ข้างๆตาโตโค้งเป็นรอยยิ้ม เขายิ้มแล้วพูดว่าชูหยาน พี่ดาลีก็มีนิสัยขี้โมโหนี้ ปากแข็งแต่ใจอ่อน ตอนที่เพิ่งช่วยชีวิตแบบวีรบุรุษน่าเท่สุดๆไปเลย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ โจจิ้งที่นั่งอยู่ข้างๆสีหน้าเปลี่ยนไป หรือว่าเมื่อครู่ลูกสาวของเขาตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต เขารู้สึกสงสัยในใจ รีบถามว่าเสี่ยวฟาน เมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชูหยานช่วยเจ้าได้ยังไงเจ้าไม่ได้พูดอะไรมาก หยิบกระเป๋าของสวีชูหยานที่วางอยู่ข้างๆ มาวางไว้ตรงหน้า จากนั้นวางลงบนโต๊ะ ตบมือลงไป ทันใดนั้นควันดำพวยพุ่งออกมาจากกระเป๋า โจจิ้งและคนอื่นๆที่เห็นฉากนี้ขนลุกไปทั้งตัว ตอนนี้เจ้ายกกระเป๋าคืนให้สวีชูหยาน ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว สวีชูหยานตกใจจนหน้าซีดเขารีบโบกมือว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กระเป๋านี้ฉันไม่เอาแล้ว เจียงถังตอบสนองก่อนฉันรู้แล้ว ต้องเป็นตอนที่ชายหนุ่มคนนั้นเล่นกล เขาต้องทำอะไรบางอย่างกับกระเป๋าของเธอแน่ๆ เสี่ยวถังรีบเล่าให้ป้าฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เจียงถังเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ ทุกอย่างชัดเจน โจจิ้งถึงเข้าใจ หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวย้อนหลัง เมื่อเห็นโจอี้กลัวขนาดนี้ทำอะไรไม่ได้ เจ้าจึงวาดเครื่องรางป้องกันภัยให้ทุกคนทันที เพื่อให้พวกเขาสบายใจขึ้น หลังจากนั้นเจ้าก็หันหลังเดินจากไป วิลล่าสวนกุหลาบหมายเลข 1403 เฮยหลงกำลังนอนหลับอยู่ในกรงหมา แต่ทันใดนั้นก็เห็นเงาคนกำลังแอบขโมย เฮยหลงที่ซื่อสัตย์เห่าดังสองครั้ง พุ่งเข้าไปที่คนในสวนผัก แต่ในวินาทีต่อมาเฮยหลงร้องโหยหวนและกระเด็นออกมา รีบวิ่งกลับเข้ากรงอย่างรวดเร็ว เพราะคนในสวนผักไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเจ้าเย่ฟานเจ้าของของมัน เห็นเจ้ากำลังถือผักชิงซวงอยู่ ยัดใส่ปากและเคี้ยวอย่างดุเดือด ซือจีรีบวิ่งมาเห็นแล้วตกใจ เขาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเจ้าไม่เป็นอะไรนะ เจ้าตอบขณะเคี้ยวผักชิงซวง ฉันดูเหมือนมีอะไรหรือไง หลังจากกินผักชิงซวงไป2-3 ใบ ความรู้สึกว่างเปล่าในร่างกายดีขึ้นบ้าง ซือจีพูดเบาๆกับตัวเอง เจ้าถอนหายใจ หยิบโทรศัพท์โทรหาเจิ้งเหวินหลงเมื่อต่อสายได้เจ้าพูดว่าเสี่ยวเจิ้งที่ฉินโจวเมื่อเร็วๆนี้มีชายชราสกุลกงปรากฏตัวสวมชุดเต๋าสีน้ำเงินมีฝีมือระดับปรมาจารย์ข้างกายมีชายหนุ่มตัวน้อยติดตามทั้งสองคนนี้จิตใจไม่ดีถ้าเจ้าพบพวกเขาจำไว้ว่าต้องจับตัวให้ได้ทันทีเจิ้งเหวินหลงที่อยู่อีกฝั่งดูเหมือนลำบากใจครึ่งวันไม่พูดอะไรเจ้าสงสัยอะไรมีปัญหาหรือคุณเย่ เรื่องนี้คุณอาจไม่รู้กลุ่มของฉันกับกลุ่มเต๋าเป็นคนละองค์กรถ้าอีกฝ่ายเป็นคนของกลุ่มเต๋าตามขั้นตอนฉันต้องแจ้งให้กลุ่มของเขาจัดการเจ้าขมวดคิ้วรู้สึกยุ่งยากจริงเหรอคุณเย่ ถ้าคุณเห็นว่ามันลำบากงั้นก็ช่างมันเถอะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณลำบากไม่นานก็ตายอยู่แล้วส่วนเด็กนั่น ไม่ก่อคลื่นลมอะไรได้หรอกเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าเจิ้งเหวินหลงโล่งใจเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าเพิ่งออกจากประตูวิลล่าเห็นเฮยหลงเห่าและวิ่งมาหาปากมีรอยเลือดสายหางวนรอบตัวเจ้าทำท่าทางเหมือนขอรางวัลและไม่ไกลนักซือจีขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วถามเขาว่ามีคนมาก่อกวนอีกแล้วเหรอซือจีหันกลับมาประสานมือสีหน้าลังเล ครู่หนึ่งถึงเล่าเรื่องให้ฟังเช้านี้มีคนมาเยี่ยมวิลล่าซือจีเพิ่งพูดกับพวกเขาได้ไม่กี่คำเฮยหลงก็พุ่งเข้าใส่กัดคนนั้นตายทันทีเจ้ามองลงไปพบว่าเป็นคนหน้าตาทางตะวันตกสองคนจึงถามว่ากลุ่มไททันมืดหรือเปล่าซือจีสีหน้าเคร่งขรึมพยักหน้าเบาๆกลุ่มไททันมืดเป็นองค์กรนักฆ่าอันดับต้นๆแม้แต่นักรบของจิ้นกัวยังต้องหลีกเลี่ยง พวกเขาส่งคนมาแต่ถูกเฮยหลงฆ่าเท่ากับเป็นการขัดแย้งกับไททันมืดโดยสิ้นเชิงซือจีรู้สึกกังวลเขากำลังจะเตือนเจ้าแต่เห็นเจ้าฉีกใบผักชิงซวงโยนให้เฮยหลงปากยังชมว่าหมาเก่งถ้าฉันได้อิสรภาพจากผักชิงซวงในอนาคตเจ้าจะได้ส่วนแบ่งแน่เฮยหลงคาบผักชิงซวงดวงตาเป็นประกายสีทองสายหางไปมาแสดงความโง่ออกมาชัดเจนซือจีกระตุกมุมปากคำเตือนที่เกือบพูดออกมาสุดท้ายก็กลืนกลับไปที่ชานเมืองฉินโจวเขาสองมังกรวิหารชิงหยุนชายชราสกุลกงสีหน้าซีดนอนอยู่บนเตียงดวงตาไร้ชีวิตเขาได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านนอกจ้องมองเพดานพูดช้าๆข่าวที่ให้เจ้าไปบอกหรือยังชายหนุ่มตอบอย่างนอบน้อมบอกไปหมดแล้วครับ อาจารย์อาการบาดเจ็บของท่านยังไม่หายดีเหรอครับชายชราถอนหายใจดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นหายดีนานแล้วแต่ไม่คิดว่าไอ้คนนั้นจะทำลายพลังของข้าตัดเส้นทางนักรบของข้าทิ้งน่าเสียดายข้าฝึกตั้งแต่อายุ8 ขวบ10 ขวบเข้าใจ5ธาตุ13รู้จัก8ที่15เปิดตาสวรรค์ศาสตร์เต๋าและการหลบหนีข้าชำนาญหมดถ้าการเดินทางไปฉินโจวราบรื่นอาจข้ามผ่านโทษทันจากสวรรค์ได้กลายเป็นเทวทูตที่แท้จริงข้าเกลียดจริงๆใกล้สำเร็จแต่ล้มเหลวชายชราพูดไปก็ไออย่างรุนแรงเขาทุบอกด้วยความโกรธไม่ทันสังเกต ลูกศิษย์ที่เคารพเมื่อครู่สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาค่อยๆเดินไปด้านหลังชายชรากงหยิบกริชที่แวววาวแทงเข้าที่หลังของชายชราตรงๆชายชรากงร้องโหยหวนเขาหันกลับไปจ้องลูกศิษย์คนโปรดชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่าอาจารย์ท่านเลี้ยงข้ามาเหมือนพ่อเหมือนอาจารย์แต่ตอนนี้ท่านถูกทำลายแล้วลงไปก่อนดีกว่าท่านวางใจได้ถ้าท่านตายลุงอาจารย์ต้องสู้กับไอ้นั่นจนตายถึงตอนนั้นแค้นของท่านจะได้รับการชำระทันใดนั้นชายชรากงหัวเราะเสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความโศกเศร้ากำตามสนองทั้งหมดคือกำตามสนองทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ชายชราก็หลับตาลงชายหนุ่มสีหน้าจริงจังเริ่มค้นตัวชายชราปากพูดว่าไอ้เท่านี้ซ่อนของไว้ไหนวะเขาโยนศพชายชราลงจากเตียงค้นบนเตียงอีกครั้งสุดท้ายเจอห่อผ้าใต้หมอนเปิดออกมาเป็นแผ่นหินสีดำและแผนที่หนังแกะเก่าๆชายหนุ่มตาเป็นประกายรีบเก็บของ หลังจากนั้น เขาลากศพกงไปฝังที่ลานบ้านและตั้งป้ายไว้อาลัยทำทุกอย่างเสร็จชายหนุ่มนั่งลงแล้วยิ้มหึ่ๆไม่มีหลักฐานเช้าวันรุ่งขึ้น10 โมงเจ้าสิ้นสุดการฝึกถอนหายใจแล้วเดินไปข้างๆไม่มีหลักฐานยืนยันได้ทันใดนั้นรู้สึกชาที่หนังศีรษะมีสายที่ไม่ได้รับ10 กว่าสายทั้งหมดจากเจิ้งเหวินหลงเจ้าโทรกลับไปหาเขาเมื่อต่อสายได้เสียงตื่นตระหนกของเจิ้งเหวินหลงดังมาคุณเย่ในที่สุดคุณก็รับสายมีอะไรก็พูดมารีบอะไรคุณเย่ครั้งนี้เรื่องใหญ่เมื่อคืน คุณในที่สุดก็รับสายแล้วเช้านี้ฉันได้ข่าวจากสำนักงานใหญ่เป้าหมายของนักฆ่าพวกนี้คือวิลล่าของคุณที่สวนกุหลาบเมื่อได้ยินเจ้ากลับไม่ตื่นตระหนกรู้แล้ว ดูเหมือนวันแห่งอิสรภาพจากผักชิงซวงจะใกล้เข้ามาคุณเย่การเดินทางครั้งนี้ไม่ธรรมดามีนักฆ่าระดับ SS ด้วยราชานักฆ่าชื่อเฮนริกว่ากันว่าเขาเป็นผู้มีพลังเหนือธรรมชาติพอแล้วฉันรู้แล้วพูดจบเจ้าก็วางสายเจิ้งเหวินหลงที่อยู่อีกฝั่งหน้าขมขื่นไททันมืดลงทุนมหาศาลเป้าหมายพุ่งไปที่เย่ฟานก็ได้ฉันรู้แล้วผู้เชี่ยวชาญกำลังจะมาเสริมทัพแต่เย่ฟานดูเหมือนไม่สนใจเลย วางโทรศัพท์ลงเจ้ามองไปที่วิลล่าหมายเลข1402จากนั้นหน้าตึงเสียงเย็นชาเรียกเฮยหลงแต่ใบฟานกลับดูเหมือนจะไม่ใส่ใจเลยคุณที่วางสายโทรศัพท์เห่าด้วยความดีใจแล้ววิ่งมาหาเจ้าเจ้ารีตาพูดกับมันว่า เจ้าสามารถแยกนักรบกับคนธรรมดาได้ไหมยกหูข้างเดียวแล้วเปิดตาหมาทันทีพยักหัวหมาเบาๆเจ้ายิ้มเล็กน้อยดูเหมือนเฮยหลงตอนนี้ไม่เพียงแข็งแกร่งขึ้นแต่ยังเริ่มมีสติปัญญาสามารถแยกนักรบกับคนธรรมดาได้และเห็นเจตนาร้ายของผู้มาเยือนหลังจากคิดครู่หนึ่งเจ้ายกมือแตะที่หน้าผากเฮยหลงเฮยหลงตัวสั่นอย่างรุนแรงตาโตไม่กล้าขยับเพราะมันรู้สึกถึงข้อมูลที่ส่งเข้ามาในหัวมันครู่หนึ่ง เจ้าถอนมือ หมัดคลั่งเลือดนี้ หวังว่าเจ้าจะเข้าใจบ้าง ถ้าเป็นเช่นนั้น แม้เจอราชานักรบก็สู้ได้ ช่วงนี้ สวนกุหลาบฝากเจ้าเฝ้า เฮยหลงพยักหัวหมา จากนั้นยืนขึ้น อุ้งเท้าทำท่าทางเหมือนฝึก แล้วเอียงหัวหมา หน้าตาสับสน หมัดคลั่งเลือดนี้ เป็นของคนบ้าที่เขตเล็กใต้ฟ้า สู้กับหมาป่าคลั่งเลือดหลายเดือน แล้วสร้างหมัดนี้ขึ้น แม้จะมาจากการโจมตีของหมาป่าคลั่งเลือด แต่ก็เป็นวิชาของมนุษย์ เฮยหลงก่อนแปลงร่างอยากเลียนแบบ เป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าสามารถเข้าใจ วิธีโจมตีของหมาป่าคลั่งเลือดสำหรับมันคงเป็นประโยชน์มหาศาล แค่จะเข้าใจได้แค่ไหน ขึ้นอยู่กับโชคของเฮยหลง มองไปที่ซือจีแล้วพูดว่าไปกับฉันหน่อย ซือจีรีบพยักหน้า ตามเจ้ามาที่โรงรถ เจ้านั่งที่ที่นั่งคนขับสตาร์ทรถ ก่อนออกไปเจ้าสะบัดมือในอากาศ สร้างภาพลวงตา จากนั้นขับรถออกจากประตูวิลล่าอย่างเงียบๆ ที่วิลล่าสวนกุหลาบหมายเลข 1402 จูลีตาสีหน้าซีดนั่งในห้องนั่งเล่น ตัวเกร็ง ไม่กล้าขยับ หน้าต่างบานใหญ่ ชายวัยกลางคนในชุดสูทยืนสงบ มองไปที่บ่อน้ำแห้งในลานหมายเลข 1403 เขายิ้ม นักรบตะวันออกที่น่าสนใจ พลังวิญญาณที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่แปลกที่นักฆ่าก่อนหน้านี้ หายไปหมด คุณหนูจูลีตา เจ้ารู้จักเย่ฟานคนนี้มากแค่ไหน จูลีตาเสียงสั่นตอบ เฮนริก ฉันเตือนนายนักรบจีนลึกลับและแข็งแกร่ง นายกำลังเล่นกับไฟ เฮนริกยิ้ม ขอบคุณที่เตือน น่าสนใจจริงๆ แต่น่าเสียดายที่เป็นศัตรูไม่ใช่มิตร เมื่อเจอศัตรู ฉันชอบวิธีที่ง่ายที่สุด รอคอยคืนนี้ เมื่อค่ำคืนมาเยือน คือเวลาของงานเลี้ยงเริ่มต้น